โฟกัสถูกด่าแรง เนรคุณแผ่นดิน ทำความดีให้ชาติบ้าง ก่อนตอกกลับสวยๆ กลายเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงที่ออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง ตั้งคำถามถึงความเหลื่อมล้ำ และวิพากษ์วิจารณ์การบริหารงานของรัฐบาล สำหรับสาวโฟกัส จีระกุล อย่างไรก็ตามการที่ออกมาเปิดหน้าสู้เคียงข้างฝ่ายประชาธิปไตย ทำให้เธอเริ่มตกเป็นเป้าหมายจากคนบางกลุ่ม โดยแอคเคานต์นิรนามจากฝ่ายตรงข้าม ทวิตข้อความโจมตีบ่อยครั้ง ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายต่างๆนานาล่าสุดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ได้มีแอคเคานต์ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ทวิตโจมตีโฟกัส โดยระบุข้อความว่า โฟกัสเป็นผู้ที่เนรคุณแผ่นดิน พร้อมให้โฟกัสยกตัวอย่างความดีที่ทำ นอกจากการเป็นกะหรี่เสรี ซึ่งต่อมาโฟกัสได้ตอบกลับแอคเคานต์ที่เข้ามาพูดหยาบคายใส่เธอ โดยพิมพ์ว่าหนูเป็นพลเมืองรุ่นใหม่ที่ดีค่ะ แล้วพี่ล่ะคะ ทำความดีอะไรให้ประเทศนี้บ้าง นอกจากรักสถาบันและนั่งด่าคนอื่น ค่อยๆพิมพ์ค่ะ กะหรี่ พิมพ์แบบนี้ค่ะ แค่ใช้คำว่าค้าประเวณี น่าจะสุภาพกว่าค่ะ ขณะที่ชาวทวิตเตอร์ต่างเข้ามา support ให้กำลังใจโฟกัส พร้อมแสดงความเห็นว่าให้เจ้าตัวควรฟ้องร้องดำเนินคดีกับแอคเคานต์ดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด